ตี๋ เอ เอฟ ค่ะโพสต์ ไอ จี ร้องเพลงเศร้านะคะพร้อมร่ายยาวความในใจค่ะหลังจากที่อดีตแฟนสาวนะคะปาล์ม เอมมิกาเนี่ยเปิดตัวแฟนใหม่ใน อินสตาแกรม ส่วนตัวค่ะ
ทำเอาใครหลายคนนะคะต่างพากันส่งกำลังใจให้กับหนุ่มตี๋ วิวิศน์นะคะหรือว่าตี๋ เอ เอฟ นะคะเป็นจำนวนมากเมื่อเจ้าตัวนะคะได้มีการโพสต์คลิปที่กำลังร้องเพลงเกิดมาแค่รักกันนะคะซึ่งเป็นช่วงที่อดีตแฟนสาวนะคะปาล์ม เอมมิกาเนี่ยเปิดตัวรักครั้งใหม่ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้เลิกลากันไปแล้วนะคะโดยหนุ่มตี๋ค่ะได้เขียนข้อความร่ายยาวค่ะระบุผ่าน ไอ จี นะคะว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนบางทีสิ่งที่คิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปวันหนึ่งเราก็ต้องมีการจากลาอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ถึงจะรักและผูกพันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตายจากกันไปขอแค่ใช้ช่วงเวลาที่ยังมีกันอยู่ให้ดีที่สุดจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังยอมอ่อนแอบ้างยอมลดทิฐิลงมาบ้างหลายอย่างเราใช้เหตุผลและผลในการตัดสินใจเนี่ยแต่ในบางเรื่องโดยเฉพาะความรักอาจจะต้องใช้อารมณ์และความรู้สึกยืนเหนือเหตุผลบ้างบอกคนอื่นมาตลอดว่าชีวิตต้องเดินต่อไปทำตัวเองให้ดีตอนนี้ต้องมาใช้กับตัวเองเร็วกว่าที่คาดคิดไว้เยอะบางอย่างมันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวแต่ก็ต้องยอมรับมันให้ได้และเดินหน้าต่อไปให้เร็วที่สุดถึงจะต้องใช้เวลาไม่รู้นานแค่ไหนทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเข้าใจแค่ช่วงแรกๆมันอาจจะทำใจยากหน่อยเพราะเราก็เข้าใจไปว่าอยู่ในช่วงต่างฝ่ายต่างปรับตัวไม่มีใครถูกใครผิดทั้งหมดต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองหลังจากนี้คงต้องกลับมามองตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นอีกและสัญญากับตัวเองว่าในอนาคตถ้าเรารักใครสักคนแล้วจงดูแลเขาให้ดีที่สุดทุกๆวันจะได้ไม่มาเสียใจภายหลัง I will come back stronger than ever ซึ่งอันนี้คือข้อความนะคะที่หนุ่มตี๋เนี่ยได้โพสต์และในส่วนของคอมเมนต์นั้นนะคะบางคนเนี่ยเกิดอาการงงว่าไปเลิกกันตอนไหนนะคะแต่ว่าแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงหลายๆคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะอาทิสาวซานี้ค่ะไม่ต้องหาคนที่ดีพอหาคนที่พอดีเพราะไม่ว่าจะยังไงช่วงเวลาของความรักมันสวยงามเสมอรักนะน้องแล้วก็หนุ่มนัททิวค่ะบอกว่าก่อนแน่นๆครับพี่ชายซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์ร้องเพลงนั้นนะคะซึ่งล่าสุดนะคะหนุ่มตี๋ค่ะได้ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าขออนุญาตชี้แจงครับเนื่องจากที่ผมได้โพสต์คลิปและข้อความก่อนหน้านี้ไปมีหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าน้องปาล์มนอกใจผมไปมีคนอื่นความจริงผมไม่ได้มีเจตนาหมายความแบบนั้นครับผมจึงอยากจะชี้แจงดังนี้ครับผมกับน้องปาล์มจริงๆเราสองคนเลือกที่จะแยกจากกันตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ลงแจ้งบอกใครเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนซึ่งบางคนอาจรู้บางคนอาจจะไม่รู้แต่มาวันนี้วันที่น้องปาล์มเปิดตัวคบคนใหม่คนเลยคิดว่าน้องเป็นฝ่ายผิดนอกใจผมไปคบกับคนใหม่ ขอแจ้งว่าน้องไม่ผิดครับ เพราะเราสองคนตัดสินใจที่จะแยกกันแล้ว ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ แต่ที่ผมโพสเสียใจเพราะผมอาจจะยังทำใจไม่ค่อยได้ เพราะผมตั้งตัวไม่ทันและไม่คิดว่าน้องจะมีคนคุยแล้ว เพราะคิดเองว่าวันหนึ่งเราสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ในอนาคต เลยยังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา ผมต้องขอโทษปาล์มและทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิด หรือที่พี่ๆนักข่าวเขียนข่าวก็อยากจะมาชี้แจงตรงนี้ครับ น้องปาล์มเขาเป็นคนดีครับ เขาดีกับผมมาตลอดจริงๆ เพียงแต่ในเวลาที่เราคบกันผมรักษาตรงนั้นได้ไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็นเลยรู้สึกเสียใจครับ นอกเหนือจากข้อความอันนี้นะคะ หนุ่มตี๋ยังมีแคปชั่นอีกว่า ขอโทษน้องปาล์มและทุกคนที่ทำให้เข้าใจน้องปาล์มผิดครับ
แล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่หนุ่มตี๋นะคะได้ออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกอย่างไร แน่นอนนะคะว่าการเลิกรากันนะคะก็เป็นเรื่องที่เศร้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคนเรานะคะก็ต้อง move on ค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป เราร่วมส่งกำลังใจให้หนุ่มตี๋กันด้วยนะคะ